ตายแล้วมันเป็นเลิกดีนะเนี่ยส่งปุ๊บเงินตกปั๊บเลย
ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ
ฮะ แล้วจะเหลือในธนาคารไหม
ทำไมจ๊ะ เหลือ
<laughs> นะคะอ่ะ ตอนนี้นะคะเราต้องขอรบกวนน้องตุ้ยแล้วก็
ได้ครับ
น้องอ๊อฟนะคะขึ้นมา
ออฟตุ้ย
ได้ครับได้เลยครับได้เลย
บนเวทีนิดนึงนะคะ
มหาเรียกแล้วมหาเรียก
ได้ครับผม
ท่านมหาเรียกแล้วออฟเอ้ยมาโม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 
ครับผม
น้องอ๊อฟคะ
เนื่องด้วยวันนี้มีคนที่เกิด พี่
รวยว่ะ
ผมรีบ
เฮ้ย
ด้วยวันนี้มีคนเกิด วันนี้แล้วก็เมื่อวานมะรืนหลายคนอยู่นะฮะรวมแม้กระทั่งคุณจ้างเราด้วย
ใช่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ก่อนอื่นเลย
ก่อนอื่นเลยนะคะ
วันนี้เป็นวันดี
พี่บอลทำเสียงใครอ่ะ
ก็จะมีหลายๆคนที่เกิดในวันนี้นะคะรวมทั้งหมามาพี่บอยด้วย
ใช่ฮะ
แม่พี่ไม่ได้เกิดวันนี้
ที่ เกิดไปแล้วเกิดเดือนนี้นะคะ
ผ่านไปแล้ว
เกิดไปแล้ววันที่8ค่ะทำไมคะ
ใช่
มีปัญหาอะไรไหมคะจัดให้วันนี้
พี่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับบ้านเลย
อย่าตีกันครับเป็นเรื่องของครอบครัว นะฮะกลับไปคุยกันที่
เฮ้ยออฟอย่าเพิ่งเป่าสิ
ยัง
เขายังไม่นั่นเลยอ่ะ
นะคะก็จะมี
มีใครบ้าง
ป้าแพรนะคะที่เกิดตรงวันนะคะ
โอ้ไหนครับไหนชูมือหน่อยครับ
มีป้าแพรนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านเลยนะคะไม่อาจจะออกนามได้เพราะว่าเยอะ
ใช่ ทำไม
ข้างหลังนี่ข้าง
มากเลย
ทำไม
หลังนี่
ฮะ
อ่ะ
นี่พี่
ก็เดี๋ยวดินี่ไง
ฮะ
กระดาษที่จดเนี่ยมันหายไง
เมื่อวาน
ไม่น่าเราไม่น่า
<laughs> แต่ว่าเรา ทำไมน้องอ๊อฟฉลาดอ่ะมีอีกข้างหนึ่ง ไม่มี
เฮ้ย ออฟล้วงอะไร
ออฟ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 อย่า
ฮะ
พี่พาดใส่ไปใหม่
ไม่อย่าล้วงอย่าล้วงล้วงด้านนี้ไม่ได้
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ฮะ
อย่าเดี๋ยวต้องสะเดาะเคราะห์อีกหลายวัน
อย่ายุ่งอย่า
นะคะรวมทั้งพี่รัฐแล้วก็พี่เล็กด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะ
ใช่ใช่ มีหมาม้ามี
มีป้าแตงด้วยนะคะป้าแตงอยู่ไหนคะยกมือนิดนึง